สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอนไซผู้ใฝ่หากระถางโหดทุกท่าน และแฟนๆ The Peepo Home and Garden นะครับ คลิปนี้ขอนำเสนอวิธีการทำสีหินเทียม หินภูเขานะครับ สีเทาดำนะครับ ก่อนอื่นก็พรมน้ำแบบนี้นะครับ น้ำที่ใช้ก็เหมือนกับที่เราสอนในทุกคลิปนะครับ เป็นน้ำนัวนะครับ ที่เราผสมน้ำและสี เหมือนสีน้ำล้างแปรงนะครับ จากนั้นก็ใส่สีจริงเข้าไปแบบนี้นะครับ พ่นสีให้เต็ม ในกรณีหินใหญ่นะครับ เราก็ทาไม่ไหวนะครับ เราต้องพ่นเอา แบบนี้นะครับ ให้ดึงสีขาวออกมาให้ได้นะครับ แล้วเลื่อยแบบนี้ และก่อนที่เขาจะแห้งนะครับ ก็ต้องรีบใช้ผ้าซับๆนะครับ เพื่อดึงสีขาวออกมาให้ได้นั่นเองนะครับ ก่อนที่เขาจะแห้งไปก่อนนะครับ เราต้องเช็ดให้ไวนะครับ เช็ดให้ทันแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาครับนะครับ หาหินมาขูดขีดแบบนี้นะครับทำให้เหมือนกับหินที่เขาเกิดการขูดขีดกันเสียดสีกันบนรถบรรทุกนะครับ ที่เราบรรทุกมาให้สมจริงเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ คลิปนี้เราก็ปิดจ็อบไปอีกหนึ่งจ็อบนะครับ ในวันนี้เป็นจ็อบสีหินเทียม สถานที่แห่งนี้นะครับ ก็คือห้องน้ำในร้านกาแฟนะครับ เราได้รับโจทย์มาคือทำให้ห้องน้ำที่ดูไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่นะครับ หายออกไปจากสถานที่นี้นะครับ หรือว่าถูกบดบังให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ค่อนข้างที่จะแคบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวร้านเอง สถานที่นั่งกินกาแฟแล้วก็ที่พักแล้วก็สถานที่ทำอาหารนะครับ อยู่ใกล้ๆกัน เขาเลยไม่อยากให้ห้องน้ำที่อยู่ใจกลางของร้านกาแฟแห่งนี้นะครับ ดูไม่น่าเกลียดจนเกินไป ก็เลยให้เรามาทำงานศิลปะบดบังไว้นะครับ เราก็เสนอเขาไปตั้ง 4-5 แบบเลยนะครับ สุดท้ายก็ได้แบบนี้นะครับ เป็นหินตั้งๆบดบังไว้ เราก็เรียงหินซ้อนหิน โดยให้มีช่องว่างระหว่างอากาศด้วยนะครับ คำนึงถึงแสงและลมนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ขอจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิป การทำสีหินภูเขานี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나. 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘. 이젠 내겐 이 자리는 없어. 돌이킬 수도 없어. 지쳐가나 봐 내가. Bye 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 leave me by. There's no reason why reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my mind, in my mind. 흘렸었던 눈물이 이젠 아까워 견딜 수가 없는 걸. 이제 너는 내 안에 없어. 후회와 또 미련도 더는 없어. 사람들은 내게 말을 해 널 잊어버리라고. 넌 절대 좋은 남자가 아니래.